จะมีเลยเหรอ แพงยังไง เจ็ดบี
แพงเลยพี่เจ็ดบีนะไปซื้อสี่บีเหลืออีกตั้งสามบีพี่ เกือบได้อีกเล่มเลยนะพี่ตู่
ซื้อทำไมอะนะอืม
เอ้า
โอ้ไม่ลองนะ ยิงแตกเลย ลงกี่รอบอะซื้อมาห้ารอบแล้วกัน
เหลืออีกสองรอบอ่ะ
เลขสองสามรอบ
ผมลงแล้วและรอบนี้รอบที่สามแล้วผมลง
ไปแล้วอุตส่าห์ซื้อมาห้ารอบจบแล้ว
เอ้ารวยอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรได้อะไรไอ้นม
ในอะไรอีกอ่ะ
เฮ้ย
จะคุมเหรอ
รออะไรอ่ะ
เอลเดียนั้นได้รับชัยชนะจากใจเลยล่ะค่ะ ท่านมิคาสะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้หนีมาที่เรือของดิฉันโดยทันทีเลยนะคะ
ความห่วงใยของท่านคิโยมิฉันยินดีรับไว้ค่ะแต่เพราะว่าฉันเองก็เป็นชาวเอลเดียเหมือนกัน เป็นไปได้ก็ยังอยากจะดูความเป็นไปได้ของเกาะนี้อยู่ค่ะ โปรดอย่าได้เป็นห่วงฉันไปเลยนะคะ
พูดอะไรออกมาล่ะคะ ที่พวกเรามาถึงที่นี่ก็ทำเพื่อท่านโดยเฉพาะ
ต่อให้ไม่มีทรัพยากรใต้พิภพเหรอคะ อำนาจปกครองประเทศนี้จะไปตกอยู่กับใครก็ช่าง ขอแค่พิภพคำรามสำเร็จก็พอที่หวังไว้ก็มีแค่นี้สินะคะ
ค่ะ
เฮ้ย
หากพลังพิภพคำรามไม่ใช่ของจริงแล้วก็
ประมาณอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
นักดูมีเขียวดีๆไม่ชอบมีฮิว
มันเปลี่ยนจากธนูเป็น Dark Mage ขอซื้อผมไปสองอัน เอ็กซ์ สี่ หรือ เอ็กซ์ ห้า ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันกักชุด
เรียนเชิญมาให้หมด
แต่ผมเห็นว่าคนเดี๋ยวก็กลับไปวะพี่ มันเปลี่ยนอาชีพกันไปว่าเล่นเลยฝรั่งอ่ะ คนต่างชาติ
จะไป ลอง test ลงด่านคนเดียวหรือเปล่านูไม่ตอบโจทย์ไง
อืมรูน
ฮะ
อะไรเขียวๆเมื่อกี้
เอา
รูน
ไม่เด้แอคแท็กสอง
อ้าวเรียบร้อยไปออกปาร์ตี้
เออเจอกันครับ
เรียบร้อยไม่ได้เล่นต่อออกปาร์ตี้อย่างงี้
ผมมองไม่เห็นนะพี่ตะเกียถ้าพี่เฟิร์นไม่พูดก็ไม่เห็นนะนะ
ไหนบอกว่าเลิกงานแล้วไง เบคมีคำถาม ข้อความที่แองเจิลดอฝากไว้มันดูแปลก ก็ไปถามแองเจิลดอ ๆ มันไม่รับสาย บอกไปแล้วไงว่ามันไม่ได้บอกอะไรฉัน ไปบอกเบคเอง ไหนบอกว่าเลิกงานแล้วไง เบคมีคำถาม ข้อความที่แองเจิลดอฝากไว้มันดูแปลก
ได้ไหนดีอ่ะไม่พอยืนได้อ่ะไม่ได้วอลมัน
อืมอืมอยากหมดดอกสามหมื่นเลยเนี่ยไม่สามแสนอุ้ยหมดดีโมไนท์ห้าทีเด็ดไม่น่าน่าซื้อมาทำจัดอะใส่กันดีไม่ต้องยังไม่ต้องเจาะอีกเหรอเออดูดิ
ใบเลข
อึดอึดจัดอะ
แหวนมาท้อยเต่ามาเป๊ะเปียบเฮ้ยโอ้โหกัดบอสเอ้ยสองใบเลยเว้ยพี่
อุ้ยอุ้ย
อะไรวะ
อุ้ยเห็นปะล่ะ
หัวสวยดิส่งมาเลยขายให้
เออ
ได้ต่อขาว แล้วก็กล่องท้าย
หวังแต่ของท้ายอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
หืม
ต้องอาศัยลงบ่อยๆลงเรื่อยๆลง
หลายรอบครับ
ไปหวังอะไรมันลงไปอย่างนั้นแหละลงเดี๋ยวมันก็ตกเองเนี่ยไปหวังมัน พอไปหวังมากให้ความหวังมันมากแล้วมันจะไม่ค่อยอะไรนะมันทำให้เราท้อแท้ลงไปเรื่อยๆเบิ่งเพลินๆเปิดเพลง
นี่ไงมาแล้วจอขาวพี่
อัน
เอ้าสวยครับ
What the fuck
What the fuck
วู้ฮู้
ไปนอนดีกว่าเจออย่างนี้
เฮียเจออย่างงี้